มาทำความรู้จักกับเพลี้ยแป้งกันค่ะ เพลี้ยแป้งนะคะ จะระบาดมากในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนานหรือว่าหน้าแล้งนะคะ เพราะว่าคุณค่าทางอาหารของใบพืชในช่วงหน้าแล้งนะคะ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเพลี้ยแป้งมากค่ะ เพลี้ยแป้งนะคะ จะมีไขปกคลุมตัวของมันนะคะทำให้กำจัดได้ยาก ถ้าเราพ่นยาโดยที่ไม่ผสมออยล์เลยนะคะ ตัวยาก็จะซึมผ่านไปทำลายมันได้ยากมากค่ะ ลองมาดูกันค่ะ เราลองมาดูว่าถ้าเราใช้น้ำมันนะคะ หยดลงไปตรงบริเวณเพลี้ยแป้งนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง การใช้ออยล์เสริมนะคะ จะทำให้ยานะคะ ทะลุลงไปที่แป้งของมันนะคะทำให้โดนตัวได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มันหลุดออกจากพืชของเราได้ดีขึ้นค่ะ ปัญหาของการมีเพลี้ยแป้งอีกอย่างหนึ่งนะคะ พืชของเราก็จะเป็นราดำตามมาด้วยนะคะ และต้นนี้นะคะก็ผ่านการตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อเอาเพลี้ยแป้งที่เกาะอยู่เยอะๆออก แล้วก็พ่นด้วยสารเคมีบวกด้วยออยล์นะคะ เพลี้ยแป้งตายแล้วสารเคมีก็ขึ้นให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ